สวัสดีครับ ผมนาย Kururu LABO จากเว็บ iLe นะครับ วันนี้ผมได้เข้าไปเว็บ Smile Club และได้เจอหัวข้อสนใจว่า อยากรู้วิธีลง mod เงาอะลงยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีลง mod เงาแบบ ง่ายๆไม่ยากเลยนะครับขั้นแรกเราก็เปิด Google มาเลยนะครับ เราก็จะไปหาโหลด Optifine Minecraft ให้เราทำการโหลด HDA7 นะครับ ก็คือนี่ครับ HDA7 Ultra ให้เราทำการโหลด ปึ๊บ รอสักครู่ ทำไมโหลดไม่ได้ รอสักครู่นะครับ โหลดไม่ได้ช่างนั้น โหลดได้แล้วครับ <laughs> เราก็จะมาไว้ข้างหน้าจอเลยแล้วกันนะครับ ต่อมาให้เราหาตัวไฟล์ หาตัวโหมด GLSL โหมด Minecraft ให้เราทำการดูนะครับ มันจะมี2หัวข้อก็คือ 1.3.1 ให้เราเอาใช้ 1.4.2 นะครับ ก็คือ GLSL Shader Mode Modify by ใครก็ไม่รู้ <laughs> ให้เราเลื่อนลงมาดูนะครับ ดูตรงว่า release นะครับ ก็คือ ดาวน์โหลด ปุ๊บ เรากดดาวน์โหลด Shader ดาวน์โหลดเตรียมไฟล์มาไว้หน้าจอเหมือนเดิม ต่อมาเราก็จะไปเตรียมตัว Shader ตัวเงานะครับ ก็คือ Minecraft Mod Shader ปุ๊บ เข้าไปนี่ครับ Sonic Ether Unbelief Shader นะครับ ก็คือหัวข้อนี้จะเป็นของ 1.2.5 นะครับ แต่เราจะมาดัดแปลงให้ใช้ใน 1.4.2 ให้ได้ <laughs> ขั้นแรกเราเลื่อนลงมาข้างล่างล่างๆเลยนะครับ ล่างสุดเลย ให้เราสังเกตอันนี้จะเป็น คอพวกคอปุ๊บ ให้เราทำการโหลด light ครับ ตัว V08 นะครับ ตัวนี้ครับ Lit Light นี่แหละครับ ตัวเนี้ยผมก็อ่านไม่ค่อยออก แล้วกดดาวน์โหลด ปึ๊บ ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะครับ3ตัว ต่อมา เราก็จะมาเตรียม Minecraft แบบคลีนเลยนะครับ ก็คือกด Force Update กด Force Update แล้วก็รอสักครู่ให้มันโหลดให้เสร็จก่อน ระหว่างรอเราก็เข้า App Data รอเลยนะครับ App Data ปึ๊บ กดเข้า Minecraft Minecraft นะครับ bin เดี๋ยวเรารอให้ Minecraft .jar เสร็จก่อน โหลดช้าหน่อยครับ เน็ตผมไม่ดี เน็ตผมกากครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออก Minecraft ไปครับ เรากลับมาโฟลเดอร์ bin เหมือนเดิมนะครับ คลิกขวาครับ เปิด Open with WinRAR นะครับ WinRAR Archive ปึ๊บ แล้วก็ออกไปโฟลเดอร์มัน ขั้นแรกให้เราลง Optifine นะครับ ถ้าทำการกด Ctrl A ปุ๊บ ลากใส่เลยครับ กดโอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อมาเราจะลง Shader นะครับ อันนี้ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ extract here extract here นะครับปุ๊บ เราจะได้ 3 ไฟล์นี้นะครับ ให้เรา กดตัว inst นะครับ install.ee นะครับ เราก็จะได้โปรแกรมดังนี้ ให้เราทำการกด install mode นะครับ จนขึ้นเขียนว่า installation complete กด view log ดูก็ได้นะครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า complete เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ พอได้ครบเสร็จ ต่อมาเราก็จะทำการลบไฟล์นี้ไป ลบไป แล้วก็แตกไฟล์ เพอไลท์08นี่ครับ ปึ๊บ แตกมาเราก็จะได้พวกนี้นะครับ พวกนี้ไม่สำคัญเราก็ลบไป เราก็จะได้พวกไฟล์ข้างในนี้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น shader มีแล้วมีตัว s ตามหลังนะครับทำการลากใส่โฟลเดอร์นี่เลยครับ โอเค เราก็จะไปลองทดสอบกันดู Single Player เดี๋ยวเราผมสร้างโลกใหม่เลย โลกอื่นมันตอนมืดหมดแล้ว เราก็จะสังเกตได้ เป็นที่จอดยอดมาก สวยงามสุดๆ แสงนี่ก็ shader สวยๆทั้งนั้นเลย เรียบร้อยนะครับ เรามาชมวิวกัน โอ้สุดยอดจอดเจ๋งมาก ตึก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  โอเคครับ ตอนนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ เรียบร้อย ออกครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ไว้เจอกันที่เว็บไอเลสนะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้เสมอครับ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ